สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ทุกคนค่ะในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่าขอบคุณคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอ บางท่านไม่รู้ว่าส่ง Super Thanks ยังไงนะคะ ก็มาขอเลขที่บัญชีแม่หมอ ถ้าใครอยากจะ ส่งเลขอยากจะสนับสนุนแม่หมอก็เลขบัญชีนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเม้นปักหมุดไว้ให้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันเสาร์นะคะ วันสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนะคะ ในเดือนธันวาคม มีสิ่งจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณไหม เราก็เลยนะคะ ตั้งชื่อแรนดอมว่าจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับคุณไหม ในช่วงต้นเดือนตุลาคม นั่นเองค่ะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การเริ่มต้นใหม่ที่ดี นั่นเองนะคะ มาค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา โอเคค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่ใหม่อีกแล้วนะคะ ทุกคน ช่วงนี้มีไพ่ใหม่มาเยอะจังเลย ใช่ค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณไหม ในเดือนธันวาคมนะคะ เอาวันสิ้นสิ้นสิ้นเดือนเอ่อพฤศจิกายน November นี้แหละค่ะ เป็นตัวนำโชคนะคะทุกคนค่ะ มานะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เย็นมาก มีความสุขมากนะคะทุกคนนะคะ มาค่ะ มาดูก่อนนะคะว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ช่วงเดือนนะคะธันวาคม โอเค นะคะ ทุกคน มีการเปลี่ยนแปลงค่ะในเรื่องการเงินในเรื่องตำแหน่งงานนั่นเองนะคะ นี่คือสองเหรียญค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินคุณจะได้เพิ่มปรับเพิ่มเงินเดือน เงินเดือนคุณจะสูงขึ้นนั่นเองเห็นไหมคะนะคะ และตำแหน่งงานบางคนนะคะจะได้ตำแหน่งขึ้นตำแหน่งงานใหม่นะคะ บางคนนะคะเราบอกเลยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานใหม่ๆ เป็นตำแหน่งที่ใหญ่ที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ เดือนธันวานี้นะคะ ต้นเดือนธันวานี้จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับคุณบ้างไหมนะคะ จะทำให้คุณใจฟูไหม มีสิคะ การปรับตำแหน่งงานตำแหน่งเงินเดือนไงคะนะคะ มาดูภพตนุของคุณค่ะ ทุกคน เด็กถือคุณจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นณช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปคุณจะมีความสุขทำคือฤดูใบไม้ที่ผลิฤดูใบไม้เปลี่ยนสี มันจะมีความสุขความเยือกเย็น เหมือนอากาศที่เย็นๆไม่ร้อนไม่หนาวเย็นสบายนะคะ ไม่ไม่ถึงกับขนาดใส่เสื้อโค้ทนะคะ ทุกคนนี่ค่ะนะคะ เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ความสุขใหม่ๆของคุณการทำงานนะคะ การได้ทำงานสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนคุณผ่านการทดลองงานมาสามเดือนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เห็นนกไหมคะเนี่ยค่ะ มีนกแก้วนกขุนทองนะคะ มาส่งเสียงยินดีกับคุณนั่นเองความสุขใหม่ๆของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อุ๊ย ทุกคนนะคะ The Magician นะคะ คุณ คุณจะมีความสุขคุณนำความรู้ของคุณออกมาถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างได้เลยนะคะ นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านของคุณ The Magician นะคะ มีบางคนบอกว่าแม่หมอทำไมไม่พูดว่าธาตุโน้นธาตุนี้ ถ้าใครตรงจริตกับแรนดอมไหนนะคะ ก็คือได้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะนะคะ นี่ The Magician ดินน้ำลมไฟมีหมดนะคะ ทุกคนนะคะ และนะคะออกมานะคะเก้าถ้วยบางคนนอนไม่หลับเลยนะคะ เอ้ยโทษทีเก้าดาบนะคะ บางท่านนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ ถึงขนาดนอนไม่หลับนะคะ บางคนยังมีความเป็นกังวล แต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะ ถึงคุณจะนอนไม่หลับหรืออะไรยังไง คุณมีความกังวล แต่สิ่งต่างๆกำลังจะหายไป เพราะคุณกำลังเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างแห่งความสุขนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และอะไรคะ นี่คือราชาถือเหรียญจากความอ่อมความยม คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยม คุณจะไม่ทุกข์ไม่เศร้า ดึงดูดนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ The Magician นะคะ พลังงานแห่งความดึงดูด คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณสามารถปรับภูมิตัวเอง ปรับภูมิใจ ร่างกายหยินหยางของคุณได้นั่นเองนะคะ นี่คือราชาถือเหรียญ คุณจะมีถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะรวย รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ รวยทั้งหน้าที่การงานก็จะโด่งดังนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นเอ่อ เจ้าของกิจการใช่ไหมคะ ผู้ชายใช่ไหมคะ คุณหน้าที่การงานเงินก็จะเข้ามา ตอนนี้คุณอยากทำอะไรคุณทำไปเลยค่ะ เพราะคุณคือราชาโชคนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ เราบอกเลยว่า เอ่ออย่าคิดมาก อย่าอ่อม อย่ายมนะคะ การอ่อมการยมเดี๋ยวมันจะไม่สบายนะคะ ปีมาปีหน้าฟ้าใหม่ เราจะไปเดินทางไปก้าวสู่ในปีหกแปดพร้อมกันนะคะ แต่ถ้าคุณอ่อมคุณยมนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ราชาถือเหรียญแฟนคุณนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่มั่งมีสีสุข คุณผู้ชายจะโอ้โหได้ลาภทรัพย์ก้อนโตเลยนะคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือนะคะ อัศวินถือเหรียญจะมีคนเอาโชคด้านการเงินมาให้คุณได้เลยนะคะ นี่คือปีอะไรคะ นี่คือ หนูนะคะ หนูหรือกระต่ายค่ะทุกคน หรือกระรอกค่ะ น้องกระรอกค่ะ น้องกระรอกนะคะ นำพานะคะ นี่คืออัศวินถือเหรียญ ถือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งกระรอกมาเลยค่ะ กระรอกวิ่งเร็วไหมคะทุกคน เร็วนะคะ เร็วแต่เสียงดังมากนะคะ กระรอกจะเป็น สัตว์ที่เสียงดังมากนะคะ ทุกคน เพราะอะไรเราถึงรู้ เพราะว่าเราแบบว่าบ้านเรามันแบบเป็นต้นไม้เยอะใช่ไหมคะทุกคน เสียงกระรอกเวลาเราให้อาหารมัน มันเจ็ดโมงเช้าเนี่ยมันจะแบบโอ้ร้องเสียงดังเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราเลยรู้ว่าเสียงมันดังมากนะคะ เหมือนเสียงแม่หมอนี่แหละค่ะ การเงินของคุณก็จะเข้ามา มีเงินเหลือๆ เงินเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ในเดือนต้นเดือน ธันวานี้จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนงานนะคะ ได้ตำแหน่งงานใหม่ๆ เงินก็เข้ามาหลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ The Moon ในยามค่ำคืนนะคะ The Moon ครั้งนี้ Moon ของคุณแสงสว่างเห็นไหมคะ แม้ในยามค่ำคืน ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ นี่คือแสงนะคะ แสงพระจันทร์และแสงอาทิตย์มารวมกันนั่นเองนะคะ ทุกคน สิ้นเดือนนี่คือบางคนบอกว่า แม่หมออย่าเรียกแมลงป่องได้ไหม เรียกแมงป่องก็พอไปหา search ดูนะ <laughs> อะไร ไม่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 จับผิดแม่หมอแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋านะคะ เอาละค่ะ นี่คือ The Moon นะคะ อ่ารับแต่สิ่งดีๆ น้อมรับแต่สิ่งดีๆไปเนาะขอบคุณที่เข้ามาเตือนนะคะ บางทีแม่หมอก็ บางทีก็ลืมใช้ใช้คำพูดแบบอาจจะใช้คำว่าแมลงเร็วไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อค่ะนะคะ The Moon นะคะ The Moon นะคะ คุณมีความเป็นกังวลบางคนนะคะ แบบว่าคิดเล็กคิดน้อย คิดนู่นคิดนี่ คิดไปนู่น ไปอีก ยี่สิบ ข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้านู่นค่ะนะคะ ไม่เอานะคะ คิดแค่วันนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันจะรวยพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ เลขหนึ่งต้องเข้าแล้วนะ ทุกคน นะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตฟรีดอมอิสระ ปล่อยตัวปล่อยใจตัวเองให้มีอิสระ แต่ก็ระวังบ้างนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ การที่คุณไม่ระวังตัวเองมันจะตกหน้าผานะคะ เพราะเนี่ยค่ะเห็นไหม The นะคะ The Fool ความเป็นอิสระก็จริง คุณจะมีความอิสระแต่ก็ต้องระวังให้ก้าวขาให้ดีเวลาเดินไปไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้ระวังนะคะ ถามว่ามันดีไหม The Fool คือดี แต่ว่าให้ระวังบ้างเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะไพ่ออกมาบอกแบบนี้เลยนะคะนะคะ ความเป็นอิสระ freedom นะคะ แต่ว่าก็อย่าประมาทนั่นเองนะคะ เพราะความประมาทมันจะทำให้คุณเจ็บนั่นเองนะคะ The Fool อย่าประมาทเรื่องการงานนะคะ การงานนะคะ เนี่ยค่ะนะคะห้าไม้เท้าเรื่องการงานคุณกังวลเรื่องการงาน การงานมันจะคลี่คลายได้ไหมคะ เพราะว่าที่คุณกังวลอยู่เนี่ยเรื่องการงานนะคะ ที่มีการมีปัญหาเรื่องการงานกับคนในที่ทำงานของคุณนั่นแหละค่ะ คุณอยากมีชีวิตอิสระอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้หลุดพ้นออกจากการงาน คุณจะไปกลัวทำไมล่ะคะ ในเมื่อตัวคนของคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอยู่ในตำแหน่งที่สูง คุณก็ต้องบริหารคนให้เป็นนะคะ มองคนให้ออกเท่านั้นเองนะคะนะคะ แล้วถ้าถ้าคุณทะเลาะกับลูกน้อง คุณอย่าเอาตัวเองลดขั้นไปทะเลาะนะคะ อย่างราชสีห์จะไม่เอาตัวตนนะคะ ไปคุยกับสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่านั่นเองนะคะ เพราะเขาคนละชนชั้นกันนะคะ จงทำตัวนิ่งเงียบเหมือนราชสีห์นะคะ เจ้าป่าก็คือเจ้าป่า จะมาเป็นสุนัขจิ้งจอกไม่ได้ นั่นเองนะคะ แล้วจงทำตัวเหมือนเหยี่ยว อย่าทำตัวให้ตัวเองเป็นอีกานะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ การงานที่นะคะมีปัญหาอยู่ที่คุณหนักอกหนักใจกุ้มอกกุ้มใจนอนไม่หลับนะคะ คุณจะคลี่คลายได้นั่นเองนะคะ ในเรื่องการงาน จัดเมนต์เห็นไหมคะ จัดเมนต์โอ้โห จัดเมนต์อันนี้โอ้โห ออกจากหม้อนรกเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมวิญญาณคุณ คุณร้องขอว่าให้คุณได้หลุดพ้นจากนะคะ การงานที่มีปัญหา คุณก็จะได้หลุดพ้นออกจากการงานที่มีปัญหานะคะ นี่คือสิ่งที่คุณขอจัดเมนต์นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มีเสน่ห์นะคะ ตอนนี้สิ่งดีๆ ยิ้มเข้าไว้ เห็นไหมคะ ตัวตนคุณจะต้องยิ้มนะคะ ยิ้มให้กับการงาน ยิ้มให้กับทุกเรื่อง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา แต่ถ้าคุณอ่อมคุณยมนะคะ เงินสักบาทก็จะไม่เข้ามานะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน The Wheel of Fortune นั่นเองนี่คือการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ Judgment จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงโลกใบใหม่ เปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ จากฤดูใบไม้ผลิ มีมีทุกฤดูคุณเห็นไหมเนี่ยค่ะมีดอกไม้สีเขียวนะคะนี่คือดอกเอ่อคริสต์มาสต้นคริสต์มาสนะคะใบคริสต์มาสแล้วก็ snow นั่นเองหน้าหนาวนะจ๊ะทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ที่เข้าหน้าหนาวก็จะมีการเปลี่ยนแปลง Congratulation กับทุกคนที่ได้เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะแล้วไงต่อคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนะคะทิศทางในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในเดือนในต้นเดือนตุลานะคะในเดือนตุลานี้นะคะแน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ที่สำคัญนะคะอย่าอ่อมอย่ายมอย่าคิดมากอย่าเป็นคนที่แบบเอาแต่ความทุกข์มาใส่ปลูกแต่ต้นความทุกข์นะคะทั้งที่ฤดูนี้มันเป็นฤดูแห่งความสดใสมันเป็นโอ้โหถ้าเป็นแบบ เห็นไหมฝรั่งเขายังอยากมาเที่ยวประเทศเราเลยช่วงนี้ใช่ไหมคะเพราะบ้านเขาหนาวนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ทุกคนนะคะ ไพ่ใบใหม่นะคะทุกคนนะคะไพ่ใบใหม่นะคะเดี๋ยวเราขอดู เด็กถือเด็กถือถ้วยค่ะเด็กถือถ้วยความสุขคุณจะได้เฉลิมฉลองมีความสุขใหม่ๆอีกครั้งนั่นเองเด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะการเปลี่ยนแปลงคุณจะมีความสุขแบบรวดเร็วจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขเหมือนคุณได้ได้เจอเพื่อนเก่าแล้วมีการเฉลิมฉลองกันนั่นเองนะคะทุกคนเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณจะได้งานใหม่นะคะแล้วคุณจะได้ตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหม่เลยนะคะตำแหน่งที่ร่วงลงมาบนฟากฟ้าบางทีคุณก็ไม่คิดว่าคุณจะได้งานใหม่คุณอาจจะได้ทำงานใหม่นะคะงานใหม่อาจจะเป็นงานสองก็ได้นะคะถ้าใครรับราชการหรือนะคะได้รับตำแหน่งใหม่เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านนะคะการงานและการเงินนั่นเองนะคะคุณจะได้ตำแหน่งใหม่ได้โอกาสใหม่ๆได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนั่นเองค่ะนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในเรื่องการงานค่ะสิ่งที่คุณ เจอมาหนักหน่วงคุณจะได้หลุดพ้นค่ะนะคะการงานที่มีปัญหาอยู่ที่คุณเคลียร์ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องธุรกิจการงานของคุณจะดีขึ้นนั่นเองค่ะคุณจะเจอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มาทำให้คุณใจฟูนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณจะได้เดินทางบางคนนะคะธุรกิจใหม่ของคุณคุณจะได้ทำงานเกี่ยวกับนะคะในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าคุณจะต้องได้เดินทางค่ะการเดินทาง The World คือความสุขความสุขสดชื่นความยิ่งใหญ่มีแต่ความสุขสุขเหลือๆสุขเหลือล้นนั่นเองบางคนจะได้งานใหม่เป็นงานทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาตินะคะหรือว่าคุณจะได้เดินทางนะคะไปท่องเที่ยวนะคะในต่างประเทศนั่นเองนะคะในช่วง นะคะ ต้นเดือนธันวาจะมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ค่ะนะคะ โลกใบใหม่ของคุณเปลี่ยนแปลงแล้ว นี่คือโลก The World โลกใบใหม่ของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน ราชาถือดาบ ออกทั้งสามราชา ราชาถือดาบ จงมุ่งมั่นนะคะ และลงมือทำ แล้วสิ่งนั้นจะได้ประสบความสำเร็จชีวิตความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณรออยู่ข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงรวยเหลือๆรวยล้นๆรวยฉ่ำๆลงมือทำเลยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วเดือนธันวาคมนะคะ เดือนเดือนธันวาคมดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้ว December เป็นเดือนที่แห่งความอบอุ่น แห่งชัยชนะ นั่นเองไม่ชัยชนะได้ไงคะ ราชาถือนะคะ ราชาถือดาบ นั่นเองนะคะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไร ลงมือทำตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เลยค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ทุกคนนี่คือจัสติกคุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือจัสติกค่ะนะคะ การงานคุณก็จะประสบความสำเร็จ การเงินนะคะ ธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่คุณปรารถนา คุณจะได้ดั่งใจหมาย จัสติกนะคะ ความยุติธรรมเรื่องใดคะที่คุณจะได้รับก่อน จัสติกคือความยุติธรรมนะคะสำหรับคุณนะ คุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วเป็นเรื่องความยุติธรรมในเรื่องใดคะนะคะ ทุกคน จบเลยไหม ทุกคนจบเลยไหม ทุกคนความยุติธรรมในเรื่องการเงินนะสิคะสิบเหรียญคุณจะมีความสุข มีไร่มีนา มีสวน มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีครอบครัวที่อบอุ่น รวยเหลือๆรวยล้นๆรวยจุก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 จบเลยไหมทุกคนนะคะ ใครที่มีครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ รวยเป็นเศรษฐีระดับจังหวัด เป็นเศรษฐีตำบล เป็นเศรษฐีอำเภอ เป็นเศรษฐีเลยค่ะ สิบเหรียญไม่รวยกว่านี้จะรวยไปไหน รวยยันยันมีอายุเลยค่ะ รวยรวยรวย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ความยุติธรรมจะเข้ามาหาคุณ แล้วคุณจะรวยเหลือ รวยล้นมีที่ไร่ที่นาที่สวนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณ รวยเงินรวยทรัพย์นะคะคลังมหาสมบัติของคุณเปิดแล้ว นั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ ความยุติธรรม อุ๊ย ทุกคน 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 มัน มันติดออกมานะคะ ทุกคนนะคะ ความสุขรักครั้งใหม่ งานใหม่รักครั้งใหม่โอกาสใหม่ๆคุณจะได้รักครั้งใหม่บางคนถ้านะคะความสุขครั้งใหม่นะคะสมมุติว่าครอบครัวคุณมีปัญหาหรือการงานคุณมีปัญหาคุณก็จะมีความรักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะหนึ่งถ้วยคือความสุขครั้งใหม่ที่คุณไม่เคยมีมาก่อนเดือนสิบสอง December December ก็คือดีดีดีมีแต่คำว่าดีดีดีนั่นเองนะคะแล้วอะไรต่อคะนี่คืออะไรนะคะนี่คือเจ็ดดาบเจ็ดดาบนะคะก็คือการระวังนะคะระวังนะคะระวังอะไรคะระวังบางสิ่งบางอย่างนะคะระวังศัตรูคุณเห็นไหมผู้ชายคนนี้เขานะคะต้อง ขยับเดินขยับเบาๆเพราะว่าอะไรคะนี่คือสุนัขจิ้งจอกนะคะนี่คือสุนัขจิ้งจอกให้ระวังบางสิ่งบางอย่างระวังคนใกล้ตัวระวังคนที่ไม่ชอบเราหรือบางคนทำธุรกิจสีเทาก็ให้ระวังนะคะนะคะและก็ถ้าคุณรวยแล้วคุณมีเงินให้ระวังญาติพี่น้องหรือว่าคนที่ไม่จริงใจกับคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลามีเงินมีทรัพย์มีอะไรอย่าไว้ใจใครนะคะนะคะเพราะสมัยนี้โซเชียลมันมีดาบมันเป็นดาบสองคมขนาดพี่น้องยังทำร้ายกันได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะแล้วไงต่อคะ ทุกคน นะคะอัศวินถือดาบนะคะอัศวินถือดาบนะคะการทำงานของคุณนะคะจะก้าวหน้าพุ่งทะยานไปมากเลยนะคะนี่คืออัศวินถือดาบผู้ก้าวหน้าผู้มีความมุ่งมั่นผู้มีความทะเยอทะยานการงานของคุณโอ้โหยิ่งคุณลงมือทำตอนนี้นะแล้วคุณจะมีลูกน้องที่ดีลูกน้องที่เชื่อฟังคุณทุกสิ่งทุกอย่างทำตามลูกน้องเชื่อฟังดีแล้วนะคะแล้วก็มีลูกน้องที่รักรักและศรัทธาในความเก่งของคุณนั่นเองค่ะโอ้โหทุกคนดีมากเลยค่ะแต่ให้ระวังนะคะระวังบางสิ่งบางอย่างด้วยนะไพ่ออกมาเตือนเจ็ดดาบนะคะ นะคะแต่คุณจะมีความสุขเตรียมรับความสุขเตรียมรับความมั่งคั่งร่ำรวยเลยเลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนเราอยากจะกิน ทุกคนขอแสดง congratulation กับคนที่ได้มาเจอแรนดอมนี้ทุกคนปิดหน้าปิดหลังสิบเหรียญสิบถ้วยครอบครัวรวยเหลือๆรวยจุกๆรวยฉ่ำๆนี่คือสิบเหรียญนี่คือสิบถ้วยรวยรวยรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนะคะจัติกคุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะที่เข้ามาหาคุณมันกำลังเปลี่ยนแปลงปัญหาเรื่องการงานคุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ถ้าใครรับราชการคุณจะได้ตำแหน่งงานใหญ่ๆนะคะคุณจะได้เลื่อนระดับเงินเดือนนะคะตำแหน่งงานใหม่เป็นราชาโชคเป็นราชานะคะถือไม้เท้าตำแหน่งงานใหม่ ผู้ทรงอิทธิพลนะคะตำแหน่งงานของคุณจะมีลูกน้องบริวารคับข้างคุณมีอำนาจวาสนาแล้วค่ะถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณจะเจอนะคะรักครั้งใหม่ชีวิตที่อบอุ่นคนที่มีครอบครัวนะคะนะคะความยุติธรรมเข้ามาหาคุณแล้วคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้รักครั้งใหม่และการเงินก็จะเข้ามาเหมือนกันค่ะนะคะจะมีผู้ชายมามอบตำแหน่งงานให้คุณนะคะหัวหน้างานคุณก็ได้จะมอบอะไรดีๆให้คุณเพิ่มเงินเดือนให้คุณครอบครัวของคุณจะมีความสุขนั่นเองคุณจะได้งานใหม่รักใหม่นะคะเป็นงานที่ เป็นต่างประเทศคุณอาจจะได้ศึกษาดูงานกับเขาชาวต่างชาติก็ได้นะคะทุกคนนะคะ The Death นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ December คือการนะคะได้เกิดใหม่นั่นเองโอ้โหทุกคนเห็นไหมได้เกิดใหม่ The Death ไพ่จบดีมาก The Death คือการจบนะคะการจบจากนี่วันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนเริ่มต้นชีวิตใหม่งานใหม่สิ่งใหม่ๆชีวิตคุณจะไม่มีที่มีปัญหาเรื่องงานคุณก็จะได้หลุดพ้นที่คุณนะคะคิดมากนะคะ คิดเยอะอะไร The Death มันจบแล้วค่ะไพ่สรุปนะคะสรุปว่านะคะ The Death ชีวิตใหม่คุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและนะคะวันนี้เช้านี้ขอให้ทุกคนรับแต่ความสุขเตรียมตัวรับตำแหน่งงานใหม่เงินเดือนเพิ่มขึ้นครอบครัวมีความสุขสุขจนจนมีลูกมีหลานเลยค่ะนะคะจนมีลูกมีหลาน The Death คือการจบ ไพ่ออกมาดีกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ Judgment นะคะคุณขอให้ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในเดือน นะคะในเดือนธันวานี่มีการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะส่วนนะคะใครนะคะที่นะคะรอกราฟแม่หมอนะคะเดี๋ยวแม่หมอนั่งทำกราฟอยู่นะคะเดี๋ยวแม่หมอส่งให้นะคะวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะดูแลใส่เสื้อผ้าตัวอุ่นๆนะคะนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนได้รับคำนี้นะคะแรนดอมนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ